โอ้ ตอนนี้กำลังกลับมาจากอ่าน สำรวจทางน้ำภาค ภาคลักสองห้า กำลังลุยน้ำนี่โอ้ยทรมานตายทรมานหลาย น้ำท่วมรถตอกๆนี่ เออ
เฮ้ยมันค่อยมีต่าง
วู้
ไม่ได้ยานนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เข้าเข้าแคบสิครับ เอาเลยบอกเอาเรานี่บอก เดาเลยบ่นี่ เดาเลยบ่นี่เดาเส้นทางบ่นี่
อู้
อ่านไปวิทย์แผนแล้วไปชื่อรถนา ไปนี่นา
คันนั้นไปก่อนคันนั้นไปก่อน
เนี่ย ล่อล่อแคมนี่ค่อยเคยเอารถใหญ่มาแล้วบ่นี่ล่อนี่ไปรถ
ปุ่นปุ่นคันทั้ง คันทั้งหลังมาละคันทั้งหลังมาละ ปุ่นคันทั้งหลังมาละ คันทั้งหลังมาแล้วปุ่น สี่คันปุ่น ไปแล้วไปแล้ว เออ
แน่นอน แน่นอนหลายจ้ะ
ปุ่นไปแล้วคันนี้ ไปแล้ว เหลืออีกคันหนึ่ง อีกสองคัน
เลี้ยงน้ำคนเลยวันนั้น
อืม ทั้งหมดสี่คัน
ให้กินเข้าไป
ปุ่นทีมงาน ทีมงานอี้ยังอยู่ทั้งหลังปุ่นทีมงานอี้นะ คันทั้งหลังปุ่น
ต้องกินแค่ไม่ไหลนะ
ไปแล้ว
ฮะเอาคนขี้มาตรงนี้นิดนึงเนาะ
อ่า
เอาขี้คือมอนี่ เราถอยคืน
นี่ เอายกมือได้ยกมือได้ไว้ เออ อันนี้ทีมงานอี้นะทีมงานอี้นะ ทีมงานอี้ทีมงานอี้เออ ไปแล้วคุณ
ไปครับ